สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีนจัดนะจ๊ะ เย้ วันนี้นะคะชมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการเรียนภาษาจีน เรียนยังไงให้พูดจีนได้ภายใน สี่ เดือนจ้า ดูยิ่งใหญ่ปะคือแบบส่งพลังไว้ก่อน ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไปเรียนจีนมา สี่ เดือนใช่ปะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะพูดจีนได้ภายใน สี่ เดือนนะ ถ้าใครไม่เชื่อนะจ๊ะไปดูได้คลิปตรงนี้ ตึงๆตอนนั้นเนี่ยมีโอกาสได้ไปออก channel พี่โบใช่ปะแล้วพี่โบก็เลยขอสัมภาษณ์ภาษาจีน
จะมาทดลองดูว่า สี่ เดือนของน้องที่จีนน่ะ เรียนรู้อะไรมาบ้างแล้วมันนะจ๊ะ
กลับแล้วนะคะพี่บุ๊ค
<laughs> 一个学期要多少钱？
我觉得比学比在泰国学习更好更快。
啊，那所以你在泰国，就是在泰国你学过中文吗？
对对对，在中
高
高中。
วันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่กำลังท้อแท้ในการเรียนภาษาจีนอยู่ หรือว่าแบบกำลังมี plan อยากไปเรียนใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์กันเนาะว่าเรียนยังไงพูดได้ ก่อนอื่นชมต้องเล่าให้ฟังก่อนนะว่าจริงๆแล้วชมอ่ะไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งเลยนะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษด้วย ชมไม่ใช่เป็นคนที่แบบคนหัวดีเรียนแล้วแบบเข้าหัวเลยอะแต่ว่าอยากทำแล้วต้องได้ทำอะขวนขวายอยากพูดได้ก็ต้องพูดได้อะไรอย่างเงี้ยตอนมปลายเนาะตอนมสี่ถึงมหกเรียนเอกศิลป์จีนเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ได้ชอบภาษาจีนไม่ชอบเลยเรียนเรียนไปงั้นเพราะว่าคะแนนถึง <laughs> ตอนแรกอยากเข้าศิลป์คำนวณเพราะว่าชอบภาษาอังกฤษแต่ไม่ชอบคณิตก็เลยติดตรงคณิตแต่ดันคะแนนมาถึงศิลป์จีนเออก็เลยแบบอังกฤษก็พอไหวว่ะแต่จีนก็คืออันดับหนึ่งใหม่เฮ้ยฉันเคยสอบไปที่หนึ่งเลยนะตอนมสี่ตอนนั้นแบบมี passion ในการเรียนภาษาจีนมากพอเรียนไปเรียนมาเสร็จปุ๊บมันเริ่มยากว่ะรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงแล้วก็เลยทิ้งคือชมเรียนเพื่อไปสอบปลายภาคแล้วก็ทิ้งทิ้งหมดเลย part จีนตอน admission ก็ไม่ได้สอบพอเข้ามหาลัยมาเรียนนิเทศเนาะสาขาวิทยุโทรทัศน์ที่ศิลปากรก็คือทิ้งทิ้งจริงๆคือชมไม่ได้ใช้ภาษาจีนมานานมากสิบแปดจนถึงยี่สิบห้าเรียนจบก็ออกมาทำงานใช่ไหมทำงานได้ไปปีหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเราอะอยากออกไปเปิดโลกจังเลยชีวิตคนเรามันต้องมี gap year อะเพื่อหาชีวิตตัวเองให้เจออะไรเงี้ยแล้วตอนแรกก็อยากไปอเมริกา มี passion กับภาษาอังกฤษมากใช่ปะชอบมาก แต่ว่าตอนนั้นน่ะมีปัญหาเกิดขึ้น ก็เลยทำให้ไม่ได้ไปอเมริกา เฮ้ยเอาไงดีวะ งั้นไปจีนดีกว่า ตอนนั้นอยากเป็นแอร์มาก แล้วก็เลยคิดว่าถ้าพูดได้สามภาษาเนี่ย เออ เราจะต้องมีโอกาสมากกว่าคนอื่นแน่เลยว่ะ ก็เลยปุ๊บตัดสินใจเดือนหนึ่งแล้วไปจีนเลยนี่คือเหตุผลเริ่มแรกเนาะว่าทำไมถึงไปจีน การเรียนการสอนที่จีนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสองคลาสต่อหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งสองคลาสเนี่ยคลาสหนึ่งจะเป็น grammar อีกคลาสหนึ่งจะเป็นคลาส speaking ซึ่งมันดีมากๆทุกคนการเรียนแบบเนี้ยมันทำให้เราพูดได้โดยปริยาย
Where does one?
Sorry, I'm late.
มันเป็นการเอาสิ่งที่เราเรียนจากคลาส grammar มาย้ำอีกทีแล้วก็เอามาพูดเข้าเรื่องเลยดีกว่าเกริ่นมานานมาก เราจะมาแชร์เทคนิคการเรียนของเราให้ทุกคนฟังกันนะคะ วันนี้ดูแบบมีสาระนิดนึง <laughs> อย่างแรกเนี่ยคือทุกๆวันเนี่ยเวลาเราเรียนเนี่ยเราก็ต้องจดเลคเชอร์ใช่ไหมแต่ว่าชมอะอย่างที่บอกไปว่าเป็นคนหัวช้าแล้วก็ไม่ใช่คนเก่ง บางทีการเรียนแค่ครั้งเดียวของเราตอนนั้นน่ะเป็นแค่short term ที่เราจำได้แบบ คือเรียนแปดโมงครึ่งถึงเที่ยงอะจำได้ แต่พอตอนบ่ายก็จะลืมแล้วถ้าไม่ทวนเออชมจะเป็นคนแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วตอนบ่ายของทุกๆวันชมก็จะจดเลคเชอร์ซ้ำเลคเชอร์ซ้ำ ชมก็จะจดเลคเชอร์ซ้ำอีกหนึ่งรอบ จากตอนที่เรียนไปตอนเช้าทุกวันก็คือเหมือนเรียนกับตัวเองใหม่ คือชมจะมีสมุดสองเล่ม เล่มหนึ่งเนี่ยเป็นเล่มที่จดเลคเชอร์ในคลาส อีกเล่มหนึ่งอ่ะเป็นเล่มที่แบบจดสวยงามมากทำให้เราแบบจำทุกอย่างได้แม่นยำขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้น แล้วเราจะได้รู้ว่าเราเข้าใจจริงๆหรือเปล่าที่เราเรียนไป ตอนที่ชมเรียนอยู่จีนน่ะเหล่าซือเขาก็จะชอบมีการ dictation หรือการ听写คือจะมีตลอดแรกๆที่ไปเรียนอะไรเงี้ยทุกคนคะการคัดเนี่ยมันดีจริง ๆ การคัดทำให้เราจำตัวจีนได้แม่นมากกว่าเดิม การจำของชมอะสมมติว่าพรุ่งนี้เรามี dictation สิบ คำใช่ปะชมก็จะแบ่งเป็นสอง part part แรกคือ ห้า คำอีก part หนึ่งห้าคำจะแบ่งกันจำแบบเนี้ยเออมันทำให้สมองเราแบบคลี่คลายปะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร relax มากขึ้นดีกว่าไปกดดันตัวเองแล้วแบบต้องจำให้ได้ภายใน สิบ คำภายในชั่วโมงนะเทคนิคต่อมาที่ชมใช้นะก็คือเทคนิคการเปลี่ยนสิ่งรอบๆตัวเองอะเป็นภาษาจีนก่อนอื่นนะเราต้องเปลี่ยน mindset ก่อนว่า อย่าคิดว่ามันยากเว้ยเราต้องคิดว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งอะฉันจะพูดภาษาแกให้ได้เว้ยฉันจะฟังแกพูดให้ได้ว่าแกพูดอะไร พอมันเปลี่ยนปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น challenge ของเราว่า เฮ้ยเริ่มฟังได้เริ่มแบบเฮ้ยนี่ว่ะคำนี้เมื่อวานที่เพิ่งเรียนไปนี่ว่ะใจชื้นขึ้นแบบมีกำลังใจในการเรียนเวลาเราเริ่มฟังออกอะอยู่ในคลาสอะมันไม่พอจริงๆทุกคน สิ่งที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเปลี่ยนสื่อ entertain ที่เราชอบดู อย่างเช่น ชมชอบดูซีรีส์ใน Netflix ภาษาอังกฤษเปลี่ยนเป็นดูซีรีส์ภาษาจีน การฟังเพลงเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนเป็นฟังเพลงจีน หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ Instagram ใช่ไหมชมก็จะดาวน์โหลดเป็น Instagram ของประเทศจีน มีนะมีนะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ หรือว่าจะเป็น Facebook ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นแอปพลิเคชันที่คล้ายๆ Facebook แต่เป็นของจีนแทน ก็คือเวยป๋อนั่นเอง มันทำให้เราใกล้ชิดกับภาษาจีนมากขึ้นคำต่างๆที่มันขึ้นในแอปพลิเคชันคำศัพท์ทุกอย่างคือการเรียนรู้เลยนะ มันช่วยได้เยอะจริงๆนะ อย่างเช่นเราเจอคำศัพท์ไหนไม่เข้าใจในแอปพลิเคชันเนี้ย ถ้าเราอยากเล่นอ่ะ เราก็ต้องหาคำแปลใช่ไหมคะ เราไปเจอดาราจีนเวยป๋อเขาเราอยากรู้ว่าเขาพิมพ์แคปชั่นวันนี้ว่าอะไร เราก็ต้องไปหาความหมาย เราก็จะได้ใช้คำศัพท์แบบเหมือน recap อีกรอบนึงคำศัพท์ที่เราเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ มีอีกเทคนิคนึงที่จะบอก เวลาที่เราคัดอะทุกคน เราก็จะจำได้แต่ตัวจีนใช่ปะบางทีเราก็จะหลงลืมไปว่าพินอินเราอะมันสะกดยังไง ทุกวันที่เรียนอะเอาไอ้ตัวจีนพวกเนี้ยไปตั้งเป็นแคปชั่นในรูป เฮ้ยแล้วมันดีใจว่ะเฮ้ยได้ใช้แล้วที่เราเรียนมา ตอนแรกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบไม่ได้อินกับภาษาจีนเท่าไหร่ แต่พอเริ่มไปคลุกคลีกับวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็กลายเป็นว่ามี passion กับประเทศนี้ภาษานี้ขึ้นมาทันที ส่วนเทคนิคต่อมาของชมนะคะก็คือสำคัญมากๆเลยการหาเพื่อนเป็นคนจีน มันเหมือนเราเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น แล้วเราได้ใช้กับมันจริงๆอ่ะ
是录像吗？
สวัสดีปีใหม่
是录像吗？
对呀。
你介绍自己一下。
我是个สวัสดีค่ะฉันชื่อไอโคค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Echo แล้วค่ะ เพื่อนคนจีนส่วนมากเขาจะพูดไทยไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องพยายามที่จะสื่อสารกับเขาถ้าเราอยากมีเพื่อนเป็นคนจีนชมอ่ะเป็นคนที่แบบกระตือรือร้นในการหาเพื่อนคนจีนมาก <laughs> ถ้าหลายๆคนที่ดูในคลิปชมใช่ไหมชมก็จะเป็นคนที่แบบเพื่อนเยอะมากเพราะชอบทำกิจกรรมชอบออกไปข้างนอก จะบอกว่าทุกที่มันหาเพื่อนได้หมดนะหลายๆคนยังกลัวอยู่เนาะเวลาไปแล้วแบบจะหาเพื่อนคนจีนได้ไงใช่ไหมชมแนะนำว่าออกไปใช้ชีวิตจริงๆ เพื่อนคนแรกชมได้จากการซักผ้านะเว้ยทุกคน ไปซักผ้าครั้งแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันกดยังไง คนจีนคนนี้เขาพูดภาษาอังกฤษได้บังเอิญมาก ก็เลยแบบช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ ก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันจนถึงทุกวันนี้ ถ้าใครนะคะ อยู่ไทยตอนนี้เนาะไม่รู้ว่าจะหาเพื่อนชาวต่างชาติยังไงดี กลับไทยมาแล้วหลังจากเรียนที่จีนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ชมมีแอปพลิเคชันมาแนะนำค่ะชื่อว่าแอป Yooul นั่นเอง บอกเลยว่าได้ฝึกภาษาอย่างแบบหนักหน่วงมากนี่แบบนี้เลย หน้าตาเหมือน Facebook มากทุกคนดูดิ ซึ่งแอป Yooul แอปนี้นะคะเป็นแอปหาเพื่อนชาวต่างชาติที่แบบง่ายมาก คือเขาน่ะสามารถแปลได้หลายภาษามากบนโลก ถ้าใครเคยใช้ WeChat จะรู้ใช่ไหมคะว่าใน WeChat สามารถ translate ภาษาได้เลยภายในตัวแอปพลิเคชันเอง โดยที่ไม่ต้องแบบไปใช้ Google Translate หรือแอปอื่น มันสะดวกมากต่อการหาเพื่อนต่างชาติเว้ย เขาจะพิมพ์ภาษาซาอุอะไรมาใดๆ เราก็แปลได้ ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีเพื่อน ก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปในแอปเนี่ย คือเราสามารถเลือกความสนใจของเราได้ด้วย ชมมาก็เลือกไปว่าสนใจ entertainment สนใจภาษา สนใจแบบการแลกเปลี่ยน culture อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเลือกได้แล้วทางแอปอ่ะก็จะไปหาคนที่แบบ match กับเราที่มีความสนใจเหมือนกัน นอกจากนั้นนะคือชมชอบข้อนี้มาก เรายังสามารถเลือกภาษาที่เราอยากฝึกในแอปนี้ได้ด้วยอย่างชมอ่ะ มันก็สามารถตั้ง setting ได้ว่าเราอ่ะอยากฝึกภาษาจีนใช่ปะเขาก็จะพยายามหาให้เราไป match กับคนจีน แล้วก็หน้าโปรไฟล์ของทุกอย่างในแอปพลิเคชันอ่ะก็จะกลายเป็นภาษาจีน ผมชอบมากแคปชั่นสมมติว่าเขาพิมพ์แคปชั่นเป็นภาษาเกาหลีใช่ปะทางแอปอ่ะก็จะ translate เป็นภาษาจีนให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งมันดีมาก แล้วเรายังสามารถกดไปดูแบบภาษาเก่าเขาได้ด้วยนะว่าแบบภาษาเก่าเขาพูดว่าอะไร โพสต์รูปกดไลค์แล้วก็แชร์คอมเมนต์ได้ด้วย ที่สำคัญคือมันโหลดฟรีจ้า <laughs> ดีมากเลยแอบกระซิบบอกนิดนึงว่าตอนนี้เขามีฟีเจอร์ใหม่ คือเราเนี่ยสามารถตั้ง status ความสัมพันธ์กับเพื่อนได้ด้วย ช่วงนี้ชมใช้บ่อยมากเลยนะ เพราะว่ามันง่ายมากเลยอะกับการฝึกภาษา เนี่ยมันก็จะมีช่องแบบ direct message ตรงนี้สามารถแบบแชทคุยกันได้ด้วย แล้วทุกอย่างในแชทก็จะกลายเป็นภาษาจีนตามภาษาที่เรา setting ไว้ มันดีมาก แอปดีขนาดนี้ไม่โหลดไปได้แล้วจ้าทุกคนจ้าไปเลย let's go กับแอป Yooul ค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับเทคนิคการเรียนภาษาของชม จริงๆแล้วเทคนิคชมมีไม่เยอะหรอกแต่ว่าอยากให้ทุกคนอย่ายอมแพ้ดีกว่า ถ้าเรามีความพยายามอะสักวันหนึ่งอะมันก็ต้องทำได้นะ คือชมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยังพยายามอยู่ทุกวันกับภาษาจีน คืออยากเก่งมากกว่านี้ ตอนนี้มันยังไม่เก่งมันก็ต้องมีสักวันที่เราเก่งแหละ ถ้าเราแบบมีวินัยกับมันมากพอ สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ ถ้าใครมีเทคนิคการเรียนภาษาดีก็ลืมแชร์กันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะ subscribe ให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย